สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณวันนี้แบบ ขอทำเวลานิดนึง <laughs> สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกและยังไม่ได้กดติดตามน้องฝากด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะจ๊ะ นะคะค่าส่งเหมาจ่ายหกสิบไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ๆได้ทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางน้องส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้โอนเงินไม่เป็นมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะจ๊ะนะคะ สนใจสั่งซื้อบอนสีต้นไหนนะคะก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าสแกนเพื่อนเพิ่มเพื่อนใหม่ได้เลยนะคะผ่าน คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทรก็ได้เคยเป็นเพื่อนกับน้องอยู่แล้ว add ใหม่นะคะเพราะว่า ไลน์เดิมเข้าไม่ได้แจ้งทุกรอบนะคะจนกว่าจะเจอลูกค้าเก่า <laughs> นะคะ add ไลน์ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้เลยค่ะพี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะไม่สั่งซื้อไม่เป็นไรนะคะครั้งหน้ามาเจอต้นที่ถูกใจแหมจะได้สั่งซื้อได้ง่ายขึ้นจะได้ไม่พลาดเนาะหลายๆท่านโทรมาบางทีแบบต้นที่ต้องการพี่ไม่ได้อีกแล้วหรอพี่ไม่ทันอีกแล้วหรอก็เพราะแบบนี้นะคะทักทายทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะเมมเบอร์เมมชื่อไว้ก่อน add ไลน์เพิ่มเพื่อนไว้ก่อนได้เลยนะจ๊ะ มาเดี๋ยววันนี้น้องมีไม้แบ่งปันสวยๆราคาดีๆเหมือนเดิมค่ะ น้องเปิดให้ต้นนี้เลยขออนุญาตแบ่งปันไม้ราคาหลักสิบให้ก่อนนะคะ ให้ก่อนเลยราคาหลักสิบ ที่บอกไปวันก่อนนี้แบ่งองคตธรรมดาไป นะคะเป็นองคตธรรมดา แต่ตัวนี้เป็นองคตถือสาร เนี่ยนะคะน้องจะออกป้ายๆพื้นเขียวป้ายส้มแบบนี้กระดูกจะชัดเป็นลอนนี่ขนาดไม้กระถางสี่วันนี้แบ่งกระถางสี่ให้ก่อนให้หลักสิบนะคะ นี่เลยเห็นไหม กระดูกมันจะขึ้นเป็นลอนนะคะใบจะเงานะคะสำหรับองคตถือสารอยู่ในตับรามเกียรติ์ต้นนี้น้องแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดสิบบาท ไม้กระถางสี่นะคะพี่ๆเนี่ย ใบเงาขึ้นชัดเลยเห็นปะ นะคะให้ไปเลยเจ็ดสิบค่ะไม้กระถางสี่นิ้วนะคะ น้องเปิดวันนี้ขออนุญาตลงไก่รัวก่อนเลยนะคะพี่ๆขาลงไก่ให้ก่อนเลยนะ ลงไก่หมายถึงตับไก่ มาเปิดเล้าก่อนอ่าตำหนิที่ใบตรงนี้เห็นชัดเจนน้องแจ้งก่อนนะคะขอคุณเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ต้นนี้เป็นไก่ชะม้อย ชะม้อยต้นนี้ออกเป็นสีชมพูนะคะ นี่ปลูกต้นเดียวนี่เห็นปะ เนี่ยนี่คือเอกลักษณ์ของไก่ชะม้อยถ้ากัดสีเต็มใบแล้วเขาจะม้วนม้วนม้วนแบบนี้ทุกใบนะคะพี่ๆเนี่ยมันจะเริ่มห่อมาตั้งแต่เล็กๆอันนี้คือปกติของไก่ชะม้อยเลยต้นนี้อยู่ในกระถางห้าความสูงรวมกระถางอยู่ประมาณนี้นะคะน้องให้หนึ่งร้ ห้าสิบ บาทค่ะ ไก่ชะม้อยหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะ อ่ะมาต่อที่ต้นนี้นะคะ ไก่แดงอุดมทรัพย์ ไก่แดงอุดมทรัพย์ขอบจะเป็นขอบใบอมน้ำตาลแบบนี้นะคะพี่ๆนะคะ มันมันจะไม่เขียวเหมือนไก่สวรรค์หรือว่าไก่แก้วสวรรค์นะนะคะ แดงอุดมทรัพย์อ่านี้ใบนี้ใบเบี้ยนี่ทิ้งไปแน่นอนน้องเด็ดทิ้งเลยนะ กระถางนี้พี่ๆได้ไปสองต้นนะคะ อันนี้คือหลอดใหม่ เดี๋ยวให้ดู อ่ะมุมนี้นะคะ เห็นเลยนะสองต้นนะคะ ชัดๆ อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ ไก่แดงอุดมทรัพย์ได้ไปสองต้นในกระถางต้นใหญ่ๆ ความสูงรวมกระถางหกอยู่ที่สามสิบเซนแล้วนะคะ ฟอร์มสวยๆ ใบดกๆ แดงอุดมทรัพย์ขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทได้ไปสองต้นในกระถางค่ะ ต่อที่ต้นนี้ คือน้องบอกแล้วว่าเดี๋ยวขอขอปล่อยไก่สัก เล้าหนึ่งนะคะ ต้นต้นคลิปปล่อยก่อนเลยนะคะ ชุดแรกต้นนี้เป็นอมรรัตน์นะคะ ไก่อมรรัตน์อยู่ในกระถางหกพี่ๆต้นนี้ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ความสูงรวมกระถางอยู่ที่สามสิบเซนสีที่เห็นคือสีจริงนะคะ อมรรัตน์จะเป็นชมพูเข้มนะคะพี่ๆจะออกชมพูเข้มดูขนาดใบเทียบกับฝ่ามือก็ได้ต้นนี้น้องให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทสำหรับไก่อมรรัตน์นะคะให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ ต้นนี้กันต้นนี้เป็นชมพูรัตน์ชมพูรัตน์สีจะอ่อนกว่านี่น้องเอาเทียบให้ดู ปะ ปะชมพูรัตน์จะหวานกว่านะคะชมพูรัตน์จะหวานกว่า อมรจะเข้มกว่านะคะพี่ๆนะคะอันนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วเหมือนกันนะคะกัดสีเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะความสูงรวมกระถางหกไหม ความสูงรวมกระถางหกอยู่ที่สามสิบเซนเหมือนกันนะคะพี่ๆหลอดใหม่มาแล้วนะคะแต่ไม่มีตำหนินิดเดียวขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะไม่ซีเรียสเนาะนะคะเพราะว่าการเจริญเติบโตของไม้ยังคงเป็นไปได้ปกตินะคะเพราะว่าหลอดใหม่ยังแทงมาได้นะจ๊ะเห็นไหม ชมพูรัตน์น้องก็ให้ไปเท่ากันกับอมรรัตน์เลยนะคะในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้คือต้นที่น้องลงคลิปสั้นไปนะคะพี่ๆนะเพิ่งลงไปนะคะเมื่อวานนี้นะคะ ส่วน อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะคะแต่ถ่ายไปแค่สองกระถางเอ่อถ่ายไปแค่กระถางเดียว ต้นนี้เป็นชมพูสวรรค์ก็คือไก่สวรรค์นั่นแหละพี่ๆแต่ว่ามันเป็นสีชมพูที่มันจะหายากกว่านะคะมันเป็นสีที่หายากกว่าแค่นั้นเองนะคะเนี่ยเป็นชมพูสวรรค์เป็นชมพูที่จริงใจชมพูแบบ พี่ไปดูคลิปสั้นหน้าช่องน้องได้นะคะไก่ชมพูสวรรค์กระถางนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เออต้นนี้อยู่ในกระถางหกมีสองต้นในกระถางนะคะน้องดูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะหลอดใหม่แทงมาปกติเลยมีสองต้นในกระถาง นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวราคาค่อยฟัง อันนี้คือกระถางที่สองนะคะโอ้โหชมพูแบบ ชมพูแบบ ถ้าใครชอบสายหวานนี่ห้ามพลาด ส่วนกระถางนี้พี่ๆจะได้ไปสามต้น นี่ก็นับให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ นี่จะได้ไปสามต้น ยุบยิบเลยนะคะ ไม้ทรงคอมแพคน่ารัก ตะมุตะมินะคะ อ่ะหนึ่งกับสองกระถางที่หนึ่งได้สองต้นในกระถางน้องขอหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ส่วนกระถางที่สองมีสามต้นในกระถางน้องให้พี่ๆไปในราคาสองร้อยยี่สิบบาท เนี่ยเลือกเอาจำนวนต้นหรือจะเอาขนาด แล้วแต่เพราะว่าถ้าดูอันนี้คือโตกว่านิดนึงนิดเดียวนะคะไม่มาก แต่อันนี้จะย่อมกว่าหน่อยแต่พี่ๆจะได้ไปถึงสามต้นด้วยกัน นะคะ เลือกได้นะคะ ชมพูสวรรค์จะรับเป็นกระถางที่หนึ่งหรือเป็นกระถางที่สองนะคะ เลือกได้เลยจ้ะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ไก่วันเสาร์ ไก่วันเสาร์ตามชื่อเลยนะคะ ไก่วันเสาร์ อ่าน้องกัดขาวกระดูกเรืองแสงเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ จะออกม่วงๆเลยนะคะ พี่ๆขาเนี่ยดูดูใบนี้ก็ได้เนี่ยดูใบใหม่นะน้องกัดขาวจริงค่ะ แล้วก็จะขึ้นกระดูกเรืองแสงเป็นสีชมพูอมม่วงเลยนะคะสำหรับไก่วันเสาร์กระถางนี้ อันนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ ความสูงรวมกระถางสามสิบเซนฟอร์มสวยค่ะ ต้นนี้นะคะพี่ๆนะคะเนี่ยอยู่ประมาณนี้เลย น้องให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทสำหรับไก่วันเสาร์ค่ะ กระถางนี้ไก่โอรสสวรรค์นะคะพี่ๆโอรสสวรรค์จะออกเป็นสีปูนแห้งนะคะเนี่ย เนี่ยเป็นสีปูนแห้งนะคะ ดูสีได้เลย กระถางนี้เออได้ไปสองต้นในกระถางนะคะเห็นปะเนี่ยตรงนี้จะเห็นโคนแยกกันชัดเจนนะคะ เนี่ยนะคะ อยู่ในกระถางหกอันนี้ก็ฟอร์มน่ารักเหมือนกันทำฟอร์มกอสวยนะคะพี่ๆน้องบอกเลยน้องเคยมีกออยู่อันนึงใครมาที่บ้านก็จะเอาให้ได้ไม่แบ่งนะคะ อันนี้ไปไว้นอกตู้แล้ว <laughs> ย้ายไปนอกตู้แล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาทำจำนวนอีกรอบหนึ่งโอรสสวรรค์กระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบพี่ๆจะได้ไปสองต้นในกระถางค่ะ ที่ลูกไม้แดงต้นนี้นะคะ ใครพลาดไปคลิปก่อนๆนะคะ มันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ พี่ๆมันจะมีความคล้ายคลึงอยู่บ้างนะคะ เนี่ยใบบิดๆนะคะ ลูกไม้แดงใบ ใบบิดแล้วกันน้องเรียกแบบนี้นะจริงๆมันคือแดงกระดูกดำ
ไหนเขาเรียกว่าใบพลิ้วๆหืมเชบิด
แต่ขอ เออลูกไม้แดงใบพลิ้วลองเรียกแบบนี้แล้วกันนะคะ แต่เป็นแดงที่ดุมากนะคะ เป็นแดงสีเลือดหมูเลย แดงเลือดนกหรืออะไรเออนั่นแหละสักสีหนึ่งแต่ว่ากระดูกเขาจะดำเห็นปะ กระดูกเขาดำนะคะ มันสีเข้มเลยนะคะพี่ๆไม่ใช่แดงสดนะ ถ้าใครชอบดุๆเข้มๆเนี่ยใบพลิ้วๆอย่างนี้นะคะ กระถางนี้ได้ไปสองต้นในกระถางน้องให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ได้ไปสองต้นในกระถางเลยนะคะเนี่ย ดูใบพลิ้วทุกใบเลยนะคะ สวยมาก ต้นนี้กันต่อ อ่ะ เมื่อกี้เป็นลูกไม้นี่ก็ลูกไม้แต่ พี่ดูนะคะ เห็นไหม ความเงาของใบ ดู คือมัน ขึ้นลอนกระดูกสวยมาก น้องให้ดูเห็นไหม กระดูกขึ้นมาชัดสวยใบเงานะคะ มีลายกระดูกมีความเป็นไม้โบราณนะคะ ต้นนี้เป็นน้องเรียกเป็นลูกไม้ใบเงานะ ลูกไม้ใบเงานะคะ พี่ๆค่ะ ลูกไม้แดงใบเงานะจ๊ะ กระถางหกค่ะ ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแล้วนะคะ เป็นรูปทรงบอนใบยาวนะคะ และใบเงาวับทุกใบเลยนะคะ พี่ๆจ๋า น้องให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ลูกไม้แดงใบยาวนะคะ อ่า ลูกไม้แดง เรียกเป็นแดงใบเงาเนาะ แดงใบเงานะคะ ให้หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ อ่ะ ขอเบรกมาตับวันหน่อยนะคะ วันจันทร์สีเหลืองนะคะ พี่ๆ วันจันทร์สีเหลือง กระถางหก น้องให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะ วันจันทร์สีเหลืองนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อกี้วันจันทร์เนาะ อันนี้เป็นวันอังคารนะคะ ตับวันเหมือนกันแต่เป็นวันอังคารจะเป็นสีชมพูค่ะพี่ๆ อยู่ในกระถางหก ความสูงรวมกระถางอันนี้ต้นโตนิดนึงนะคะ อยู่ที่ประมาณสามสิบเซนดูขนาดใบเทียบใบกับฝ่ามือได้นะคะ น้องให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ วันจันทร์กับวันอังคารนะคะ วันนี้มีแบ่งให้สองวันนะคะ จันทร์กับอังคารค่ะ อังคารให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ มาที่หอกดำ จะคล้ายๆกับต้นที่เคยแบ่งนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นเขียวมาก่อน แล้วพอใบใหม่มามันจะอมม่วงแบบนี้นะคะ น้องเรียกเป็นหอก ใบหอกดำแล้วกันเนาะ ใบหนามมาก แข็งมากค่ะพี่ๆ โคตรแข็งนะ แข็งสุดๆไปเลยนะคะ น้องเรียกใบหอกดำนะ น้องเรียกใบหอกดำนะคะ ใบหนาใบแข็งมาก ดูสีก็ได้ พี่ๆดู ดูความสีก่อนนะคะแต่ใบมีตำหนินะ ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ หลอดใหม่แทงมาปกตินะคะ เป็นใบหอกที่ทรงสวยมาก แล้วก็ก้านแข็งมาก อันนี้มีกี่ต้นในกระถาง เหมือนจะเป็นต้นเดียว แต่เป็นต้นเดียวที่ใบดกมากๆ ใช่ ต้นเดียวค่ะพี่ๆ แต่ใบดก ฟอร์มสวย แล้วดูสี อันนี้คือสีจริงเลยนะคะ เนี่ย มันจะอมม่วงอย่างเงี้ยไปทางม่วงดำไปเลยนะคะ หอกดำต้นนี้น้องให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ต้นโตสูงสี่สิบเซนแล้วนะคะ พี่ๆค่ะนะคะ เทียบไปกับฝ่ามือก็ได้เนี่ยนะคะ ใบหอกนะ หอกดำต้นนี้ให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ มาต่อที่ต้นนี้นะคะ พรพุทธะสีครบนะคะพี่ๆแดงชมพู เหลืองเขียวขาวอะไรมาเต็มนะคะ มาครบขอบใบสีชัดนะคะ สะดือดำนะคะ เหลืองสวยเลยไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทสำหรับพรพุทธะค่ะพี่ๆเอาไปเลยหน้าสวยๆคัดหน้าสวยๆให้เลยนะคะ เหลืองเป็นเหลืองเขียวเป็นเขียวชมพูเป็นชมพูแดงเป็นแดงนะคะ ให้เห็นสีชัดๆไปเลยนะน้องให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะพรพุทธะจ้ะ ที่ต้นนี้อันนี้เหมือนเคยแบ่งไปแล้วต้นหนึ่งนะ หอกแดงดำ ต้นนี้หอกแดงดำค่ะ สีดุมาก แล้วมันไม่ใช่สีเดียวนะคะ มันจะออกเหมือนป้ายๆนิดหนึ่งเนี่ยดู เนี่ยดูจากใบนี้ก็ได้เห็นปะ สะดือที่เธอบอกมันจะเป็นยังไงนะ
สะดือดำมันไม่ใช่สะดือดำ
เออสะดือดำแล้วก็ขึ้นสีแดงขึ้นมาอย่างนี้นะคะพี่ๆไม้ใบหอกนะ ใบตั้งใบยกสวยเลยนะคะ ไม้กระถางหกนิ้ว หอกแดงดำให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ มาที่ต้นนี้นะคะ ใบไผ่ดำแต่ว่ามันออกแดงอะ <laughs> แต่ขอเรียกขอเรียกเป็นไผ่ดำแล้วกัน อันล่มอยู่ไกล ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ นี่มันต้องบังแสงนิดนึงค่ะพี่ๆเพราะว่ามันมันพอแดดมันส่องแล้วสีมันจะไม่เห็นสีจริง แต่ก็ได้อยู่นะเอาวางไปก็ได้ ปวดหัวกับตัวเองมากเลย เนี่ยนะคะ มันจะออกแดงๆดำๆนะคะ ลองแต่น้องเรียกไผ่ดำไปเลยแล้วกันนะ ไผ่ดำให้ร้อยห้าสิบค่ะ กระถางหกนิ้วค่ะพี่ๆ ต่อที่ต้นนี้ ต้นนี้เป็นคาถาสิงห์ เต็มฟอร์มน้องกัดแดงเต็มใบสวยนะคะพี่ๆ ขอบใบพลิ้วๆสะโพกรัดสวยทุกต้น เอยสวยทุกใบ ถ้าเต็มฟอร์ม น้องบอกเลยแล้วไปทำฟอร์มกอสวยมาก คาถาสิงห์นะ ต้นสูงกระถางหกนิ้ว ความสูงรวมกระถางมากกว่าสี่สิบเซนแล้วนะคะ น้องให้ไปต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท มีแบ่งให้สองต้น แนะนำให้เอาไปทำฟอร์มกอสวยค่ะ อันนี้ดูทีละต้นก็ได้ เนี่ย เห็นปะ ใบมันจะยกยกเชิดเชิดหน่อยนะคะ เห็นไหม ใบไม่ตกนะพี่ๆ แล้วแดงสวย มันกัดแดงได้มากกว่านี้นะ แล้วก็กระดูกจะชัดเลยนะคะ ใบยาวสวยเลยนะคะ น้องให้ไปหนึ่ง อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท มีแบ่งให้สองกระถางค่ะ คาถาสิงห์ ต้นนี้ อึ่ง แต่ว่าเป็นอึ่งทรงใบยาวนะคะพี่ๆ เนี่ย เห็นปะ ดู สีเข้มมาก น้องบอกว่าต้นนี้เต็มฟอร์มสวยมาก ลูกไม้ลายอึ่งนะคะ ถ้าเต็มฟอร์มสวยจริงๆ พี่ๆเชื่อหนูนะคะ ไม่งั้นไม่ทำ ไม่งั้นไม่ทำต่อนะ บอกเลยนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ลูกไม้ ลายอึ่งเนาะ แต่เป็นใบยาวนะคะ น้องๆเรียกอึ่งใบยาวนะ พี่ๆน้องเรียกอึ่งใบยาวนะคะ เนี่ยดู นะคะ ถ้าเต็มฟอร์มมันจะแดงเข้ม คล้ายๆกับอะไรนะ พญามนอย่างนั้นอะ พญามนกับอะไรนะ
สีเทพารักษ์
สีเทพารักษ์ใช่แบบนั้นเลยแต่เป็นใบยาวเนี่ยสวยมาก
เม็ดมันคนละอย่างกันอย่างนี้
แต่เม็ดมันคล้ายๆกันเออแต่มันเป็นลายอึ่งนะคะแต่เป็นใบยาวนะพี่ๆกระถางหกค่ะความสูงรวมกระถางสามสิบเซนนะน้องให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
เม็ดเป็นเม็ดอื่นใช่
ขอเรียกหอกแดงนะคะอ่าน้องจะบอกว่าใบหอกที่น้องเอามาแบ่งอ่ะเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นนะคะใบหนามาก ใบหนาแบบโดนไถฟีดก็ยังไม่ทิ้งใบอ่ะจริงเชื่อน้องนะคะแล้วเนี่ยดูใบยกแบบสวยเลยอ่านดูมุมนี้ก็ได้ ต้นนี้เลยขออนุญาตเรียกว่าหอกแดงนะคะอยู่ในกระถางหกความสูงรวมกระถางสี่สิบเซน ไม่ต้องพูดถึงนะคะเนี่ยดู สวยมากหอกแดงกระถางนี้ขอร้อยเจ็ดสิบพอค่ะ ที่ต้นนี้ค่ะ เพชรมรกตพี่ๆโคตรแดง มันแดงได้กว่านี้อีกนะคะแดงใหญ่ถ้าใครชอบนะคะโคตรแดงโคตรใหญ่เพชรมรกตอันนี้ดูมีหูใต้ใบด้วยนะจ๊ะ นะคะหูแต่หูจะไม่ค่อยใหญ่มากหูจะตะมุตะมิเนี่ยนะคะหูจะตะมุตะมิแต่ความแดงน้องบอกเลยแดงได้กว่านี้อีกนะคะจริงๆต้นเนี้ยต้องไปเอาลงแปดหรือว่าลงสิบแล้วนะคะหมายถึงไซส์กระถางนะพี่ๆแต่ว่าตอนนี้น้องยังอยู่ในกระถางหก ซึ่งมันมันไม่ควรนะคะมันไม่ควรมันควรจะไปอยู่กระถางใหญ่ได้แล้วที่สำคัญพี่ๆจะได้ไปสองต้นในกระถาง ไซส์นี้เลยนะคะ ความสูงรวมกระถางเกินสี่สิบเซน เนี่ยเทียบขนาดใบกับฝ่ามือได้อันนี้ถ้าชอบความใหญ่อลังการชอบแดงๆนะคะน้องแนะนำเลยเพชรมรกตนะคะ up size ลงกระถางแปดหรือสิบได้แล้วนะคะให้ไปที่สองร้อยบาทคือมันต้นใหญ่จริงๆนะคะพี่ๆอลังการมากอันนี้เราก็ได้ไปสองต้นด้วยนะคะต้องไป up กระถางอย่างเดียวเท่านั้นนะอยู่กระถางหกไม่ได้แล้วนะจ๊ะ up size อย่างเดียวเท่านั้นให้ไปที่สองร้อยบาทพอค่ะ มาที่ต้นนี้ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนพี่ๆดูนะคะ คือมันเป็นตามชื่อตามอัตลักษณ์เลยอันนี้เป็นตับรามเกียรติ์นะคะ
หนุมานหาวแล้วง่วงนอนเหรอ
หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนเอ่ออันนี้มีตำหนิ เอาไว้ให้ดูต่างหน้านะคะไม่ทิ้งแต่
คิมิโจได
ชิเมโจไดนะคะเนี่ยนะคะหาวเป็นดาวเป็นเดือนกระถางหกความสูงรวมกระถางพุ่นหกสิบเซนแล้วนะคะพี่ๆจะได้ไปสองต้นในกระถางน้องซูมให้ดูแบบนี้ขี้เกียจยกนะคะ ได้ไปสองต้นในกระถาง อ่ะมุมนี้จะเห็นชัดนี่เลยนะคะ ขนาดใบนี่อลังการมากหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้สองต้นในกระถางเลยจ้ะ ต้นนี้เป็นอึ่งลายพรางชมพูน้องเรียกแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นอึ่ง มันลายมันลายไปทางลายพรางจริงๆพี่ๆเพราะว่ามันจะมีน้ำตาลปนด้วยมีเขียวด้วยนะคะเนี่ย มีทั้งน้ำตาลมีเขียวปนกันนะคะอยู่ในกระถางหกความสูงรวมกระถาง สามสิบเซนนะคะ อึ่งลายพรางชมพูนะคะเป็นชมพูเข้มเลยน้องให้หนึ่งร้อย วันนี้ให้ราคาเบาๆต้นนี้ ให้ร้อยห้าสิบบาทพอ อึ่งลายพรางชมพูนะคะ ให้ดูสีชัดๆนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่ะ มา ที่กอนี้ อ่า ขออนุญาตเรียกเป็นกอนะคะ พี่ๆสุพรรณหงส์ฟอร์มกอ แล้วมันเป็นกอที่สวย เพราะใบมันดกมากนะคะ เนี่ย ได้สองต้นในกระถาง แต่เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ น้องบอกแล้วว่าสุพรรณหงส์เอาไปทำฟอร์มกอสวย แล้วกัดแดงมาแล้วนะจ๊ะ นี่ยังไม่สุดฟอร์มนะ ถ้าสุดฟอร์มสะโพกออกใบยาวกว่านี้เยอะนะคะ อยู่ในกระถางหก ความสูงรวมกระถางเกินสี่สิบเซนแล้วพี่ๆดูอะ เทียบกับขอบตู้ก็ได้จะหกสิบอยู่แล้วนะคะ แต่ไซส์มันจะไล่ไล่ไล่กันนะคะ ใบมันจะไล่ชั้นกันเนาะ ได้ไปสองต้นในกระถางต้นโตๆแบบนี้น้องให้ไปที่ น้องขอราคาหน่อยได้ไหมอะ เพราะว่ามัน up size ลงแปดได้แล้ว แล้วต้นโตมากนะคะพี่ๆดู เนี่ยน้องต้องยกกล้องสูงมากเลยนะ ถึงจะเก็บภาพหมดทุกใบนะคะ ขอที่สองร้อยบาท ได้ไปสองต้นต้นโตๆเลยนะคะ สำหรับสุพรรณหงส์ฟอร์มกอค่ะพี่ๆ เอาไป up size ลงแปดลงสิบได้แล้วนะจ๊ะ ชินนะบัญชรกัดชมพูเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆ กระถางหก ความสูงลงกระถางน้องให้สี่สิบเซนแล้วเป็นชมพูแบบ เดี๋ยวกัดเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวกัดเยอะกว่านี้นะ น้องบอกเลยจะชมพูเยอะกว่านี้อีก ไซส์แม่พันธุ์ไปเลย ใบมีตำหนินิดเดียว ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะ นี่ให้ดู ให้เท่าไหร่
ร้อยเจ็ด
อ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ไม้กระถางหกนะคะ ชินบัญชรนะคะ พี่ๆ ตับพุทธประวัติจ้ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท กระถางหกต้นโตอลังการมากเลยนะคะ พี่ต้นนี้คือสวยมาก เอ่อ ทรงใบอ่ะ น้องจะบอกว่ามันเหมือนคล้ายๆดารานพรัตน์ แต่ว่าต้นนี้ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทิพวารีด้วยนะคะ ดูดีๆนะ น้องมีเม็ดชมพูเปอะๆ ป้ายๆ แต้มๆ หน่อยๆนะคะ เนี่ยเห็นปะ แต่เป็นลูกไม้นะพี่ๆ ดูที่ใบนะคะ ดูที่ใบก่อนนะ เนี่ย เห็นไหม มันจะมีความแบบเม็ดชมพูกระจายกระจายแบบไม่ตั้งใจ เหมือนสะบัดปลายพู่กันออกมาค่ะ นะประมาณนั้นนะคะ แต่แดงสวยมาก ใบแก่จะเป็นแดงเข้มนะคะ ถ้าใบอ่อนออกมาเป็นแดงสดแบบนี้ ทรงใบหนาใบยกใบตั้งให้ดู ฟอร์มสวยมากต้นนี้สวยจริง แล้วใบหนามาก เป็นใบยาวที่ใบหนามากๆ เทียบเท่ากับใบหอกได้เลยนะคะ ความหนาของใบ แต่ใบมีตำหนิเห็นไหมเนี่ย ขนาดอย่างเงี้ยยังไม่ทิ้งใบเลยนะคะ ใบมีตำหนิอย่างนี้ยังไม่ทิ้งใบเลยนะคะพี่ๆ แล้วทรงสวยมากจริงๆต้นนี้ว่าจะไม่ปล่อยนะเนี่ย แต่สวยจริง
เป็นชั้นใบเลย
มันได้ชั้นใบจริงๆเธอ แล้วมันแดงเข้ม ใบอ่อนก็แดงสด ทรงใบสวยใบหนา กระถางหกความสูงรวมกระถางมันสี่สิบเซนนะ เวลาน้องแพ็คก็ต้องแพ็คใบตั้งอย่างนี้นะคะ เพราะว่าใบใบเขายกจะไปดัดลงไม่ได้นะคะ แล้วก็ใบหนามากเลย
หมูมันก็
ทรงสวยได้ชั้นได้ระดับ
แข็ง
ทรงใบสวยเหมือนสายพระเนตรเลยนะ แต่ใบหนากว่า
ทรงใบเดียวกับสายพระเนตรเลยนะสายเดียวกันเลยพวกดาราพวกอะไรไม้ประกวดอะ
ใช่แต่ใบหนากว่า ใช่ น้องให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เรียกเป็นลูกไม้แดงแล้วกัน มันยังไม่มีเนาะวันเนี้ย แดงเฉยๆยังไม่มี ลูกไม้แดงค่ะร้อยแปดสิบ
หยิบอันไหนมาไม่รู้
ต้นนี้พอเห็นหน้าปุ๊บรู้เลยว่าจะเรียกว่าอะไร ส้มเงาเท่านั้น ส้มเงาเท่านั้นตอบโจทย์นะคะ ใบหนามาก แล้วดูความเงาของใบเหอะ ปกติเราจะไม่ค่อยเจอความเงาของใบจากไม้รูปทรงแบบนี้นะคะพี่ๆ แต่อันนี้คือต้องยอม ต้องยกให้เขาเลยนะคะ ลูกไม้ส้มใบเงาเป็นส้มจริงๆ ส้มที่จริงใจ ของจริงคือส้มมาก เนี่ย ไม่ต้องของจริงเราก็สีตามนี้แหละพี่ๆ เพียงแต่ว่าใบมันเงา เนี่ยน้องดูให้ให้ดูใกล้ๆ เห็นปะ มันจะไปทางส้ม เนี่ยดูใบใหม่ก็ขออภัยค่ะลมตี <laughs> มันจะไปทางส้มเลยนะคะ แล้วสวยมากเลย ความสูงรวมกระถาง สี่สิบ เซน ลูกไม้ส้มใบเงา น้องให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ต้นโตมากแล้วนะคะพี่ๆ สูง สี่สิบ เซนได้แล้วนะจ๊ะ โอ้โห พี่ หอกชมพู ดู ต้นนี้หอกชมพูที่จริงใจ ดู สวยมาก กระถางหก แล้วดูความใบ มันจะค่อยๆไล่สีมานะคะพี่ๆ จากดูจากโคนเนี่ยนะคะ ดูจากโคนนะ เริ่มมาจากน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล แล้วก็มาชมพู ชมพู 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 ชมพูนะคะ แล้วก็ชมพูนะคะ แบบนี้เลย กระถางหก อ่ะ ดูความหอกของน้อง ไม่เป็นไร เราชินแล้ว <laughs> ลูกค้าก็ชินแล้ว หอกชมพูน้องให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอจ้า สวยมาก ไม่เอาไม่ได้แล้วนะคะ ต้นเนี้ย ต้องบอกเลย สวยมากๆจริงๆค่ะ คุณชายปิยศักดิ์กระถางหก
สองต้น
แล้วได้สองต้น
กาบไม่หลุด
กาบก็ไม่หลุด อย่าพูดอะไรไหม
กาบแน่นเลย
กาบแน่นๆเลยไหม สองต้นในกระถางให้เท่าไหร่ คุณชายปิยศักดิ์
อ้าวเมื่อกี้เธอยังพูดตามเราอยู่เลย
แดงที่จริงใจ แดงที่จริงใจ แดงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ให้ไป อุ้ยน้องให้ราคาพิเศษเลยนะ เอาแบบเรียกแขกเลย เดี๋ยวไปตีกันเองหลังบ้านนะคะ ไม่เป็นไร ร้อยสามสิบบาทได้สองต้น มาที่ต้นนี้ เพชรชัยยะนะคะ แดงดี แดงดี แดงไม่มีตก อันนี้กระถางหกค่ะ แต่ว่าพี่ๆจะได้ไปสองต้นในกระถางนะคะ พี่ๆจะได้ไปสองต้นในกระถาง
สูงมากเลย
และต้นโตมาก ต้นสูงเท่าศอกแล้วนะคะ ได้ไปสองต้นในกระถางเลย น้องให้ไปร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อมานะคะ แล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า โทรได้ แอดไลน์ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมา หกสิบ นะคะ โอนเงินไม่เป็นมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ แต่ถ้าสะดวกที่จะโอนเงินน้องก็รบกวนพี่ๆนะคะ โอนเงินได้ โอนเงินได้เลยนะคะ ถ้าโอนได้โอนได้เลยนะคะรบกวนนิดนึงเนาะเพราะว่าน้องไม่ได้บวกเพิ่มนะคะพี่ๆจ๋านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าถ้าเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel ฝาก add ไลน์เพิ่มเพื่อนไว้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าไลน์เก่าน้องเข้าไม่ได้นะคะ พี่ๆเองจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครเนาะนะคะ จะได้ไม่มีว่าเอ๊ะทำไมพี่ไม่ทันไม่ทันนะคะเนาะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ